ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาพูดเรื่องของโสมนะครับโดยเฉพาะโสมกับการเพิ่มพละกำลังนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับชีวิตของคนกรุงเทพนะครับหรือคนในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับกำลังประสบปัญหามากก็คือการเรื่องสูญเสียพละกำลังโดยไม่ทราบสาเหตุนะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพราะสาเหตุต่างๆซึ่งแบ่งออกเป็นหกสาเหตุด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของการนอนดึกตื่นสายซึ่งตอนนี้เด็กวัยรุ่นหรือเด็กนักเรียนนักศึกษาปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกันมากอันที่สองก็คือการกินอาหารที่ไม่สมดุลนะครับอันที่สามก็คือการไม่ออกกำลังกายซึ่งอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับข้อที่สี่ก็คือเรื่องของความเครียดนะครับปัจจุบันนี้โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับในช่วงที่สอบเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความเครียดอ่านหนังสือไม่ทันมั่งนะครับหรือส่งการบ้านไม่เสร็จไม่ไม่ทันเพื่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาความเครียดหรือว่าผู้ที่ทำงานหนักนะครับซึ่งอันนี้ก็โดยเฉพาะวัยรุ่นหรือว่าวัยกำลังทำงานเนี่ยนะครับจะหักโหมมากเกินไปนะครับทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาอันที่ห้าก็คือสาเหตุของผู้ป่วยที่อยู่ในระยะพักฟื้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านเพราะนั้นก็ต้องมีการสูญเสียพละกำลังไปนะครับข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ไม่มีวินัยซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเด็กไทยเราเรื่องของวินัยเนี่ยไม่ค่อยจะดีเลยนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่นที่เขาเห็นให้แสดงให้เราเห็นนะครับว่าเขาเขามีวินัยที่ดีมากจะทำให้ประเทศชาติเขาเจริญและพัฒนาได้รวดเร็วนะครับเรื่องของวินัยก็คือเรื่องของเวลานะครับเวลาทุกวันเราก็มีเท่ากันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนจนคนรวยนะครับมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมดเลยก็คือเราจะแบ่งออกเป็นแปด แปด แปดนะครับเพราะว่าเราจะให้เด็กของเราเนี่ยแบ่งเวลาให้ถูกต้องเวลาเรียนหนังสือก็จะได้ไม่เครียดนะครับแล้วก็เรียนหนังสืออย่างสบายนะครับทีนี้เรามาดูสาเหตุที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยพบว่าเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ พละกำลังของเราเนี่ยสูญเสียไปแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดว่า สาเหตุทั้งห้าเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้โดยการใช้โสมนะครับเพราะว่าในโสมเนี่ยเรามี จินซิโนไซด์ โพลีแซคคาไรด์นะครับอันนี้จินซิโนไซด์นี่ก็เป็นสารที่พบในโสมโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะแบ่งจินซิโนไซด์นี่ออกเป็นสามชนิดด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งเลยเราเรียกว่าพานาซาไดออลนะครับอันนี้พบมากที่สุดนะครับในโสมนะครับต้องมี อาร์ บี อาร์ บี สอง อาร์ บี สาม อาร์ ซี อาร์ ดี แล้วก็ อาร์ จี สาม อาร์ เอส สอง นะครับซึ่งนี้เราพบใน พานาซาไดออลเป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สองพานาโซไตรออลอันนี้ก็พบก็มีตัว อาร์ อี อาร์ จี หนึ่ง อาร์ จี สอง แล้วก็ อาร์ เอส หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็น สารที่พบในกลุ่มพานาโซไตรออลครับกลุ่มที่สามก็จะเป็นกรดโอเรโนอิกนะครับโอเรโนลิกก็เป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งนะครับในบรรดากรดไขมันทั้งหลายแต่กรดตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับในการที่จะมาซ่อมแซมหรือว่าบำรุงมาบำบัดความเครียดให้เราได้นะครับ ปัจจุบันนะครับเราพบแล้วว่ามี พวกจินซิโนไซด์เนี่ยสามสิบชนิดนะครับแต่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มที่ค้นหาได้จากงานวิจัยด้านสรรพคุณทางยาก็คือ ตัวจินซิโนไซด์ทั้งหมดหรือเราเรียกว่า total ginsenoside นะครับกลุ่มที่สองก็คือจินซิโนไซด์ อาร์ บี และ อาร์ จี นะครับซึ่งก็เป็น กลุ่มจินซิโนไซด์สองกลุ่มที่เราพบในปัจจุบันนี้นะครับส่วนจินซิโนไซด์ที่มีผลต่อพละกำลังเนี่ยก็คือตัว อาร์ ซี นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของพานาไซไดออลนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวยาที่คิดว่าจะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยบำรุงเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับ สาเหตุสุดท้ายนะครับก็ก็คือสาเหตุที่หกที่เราเรียกว่าการที่เราต้องมีการ แบ่งเวลาให้ครบให้ถูกต้องนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมีวินัยนั่นเองนะครับวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็จะ นำเสนอในเรื่องของ พละกำลังด้วยโสมเนี่ยนะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ